ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ข้อยี่สิบเอ็ดซุ้มเกมจับฉลากในงานกาชาดมีกล่องใบหนึ่งบรรจุสลากเก้าใบโดยมีหมายเลขเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กำกับไว้ในแต่ละใบเนาะอย่างละหนึ่งหมายเลขไม่ซ้ำกัน ในการเล่นเกมแต่ละครั้งเนี่ยผู้เล่นจะต้องจ่ายเงินเก้าสิบบาทก่อนเพื่อจับสลากเนาะพร้อมกันสองใบ ถ้าผลคูณของหมายเลขสลากที่ได้เนี่ยเป็นจำนวนคู่ผู้เล่นจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าผลคูณของหมายเลขสลากที่ได้เป็นจำนวนคี่ผู้เล่นจะไม่ได้รับรางวัลใดๆเลย อ่ะในการเล่นเกมแต่ละครั้งเนี่ยเขาถามว่าข้อสรุปใดถูกต้องเนาะ ก็คือมีอ่าช้อยหนึ่งถึงห้าเขาพูดว่าโดยเฉลี่ยแล้วจะเท่าทุนจะได้กำไรครั้งละสี่สิบกำไรครั้งละเก้าสิบขาดทุนครั้งละสี่สิบหรือว่าขาดทุนครั้งละเก้าสิบบาทเนาะก็คือถามว่ามันจะคุ้มค่าที่เราจะเล่นหรือเปล่านั่นเอง อ่ะแล้วก็มันต้องคิดว่าเออมันมีสองเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ใช่ปะก็คือเหตุการณ์ที่เราจับแล้วได้ผลคูณของหมายเลขสลากเนี่ยเป็นจำนวนคู่เนาะ อ่ะเราก็แบ่งเป็นกรณีก่อนกรณีที่หนึ่งคือ ผลคูณสลาก เป็นจำนวนคู่ถูกปะ เราจะได้เงินรางวัล หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเก้าสิบบาทก่อนเล่นถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า ได้เงินสุทธิ แบบคิดเทียบกับไม่เล่นนะเนาะ เป็นเก้าสิบบาท เพราะว่าต้องลบเก้าสิบที่จ่ายไปแล้ว อ่ะทีนี้อีกกรณีหนึ่งเนี่ย ก็คือกรณีที่ผลคูณมันได้เป็นจำนวนคี่ใช่ไหม อันนี้จะ ได้ศูนย์บาท แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราอะเสียค่าเล่นไปเก้าสิบ แสดงว่า เสียเงินสุทธิ เก้าสิบบาท คำว่าได้เงินเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นบวกเก้าสิบเนาะเสียเงินก็เปรียบเสมือนลบเก้าสิบเนาะ ทีนี้เหมือนเขากำลังหาว่าค่าคาดหมายของการเล่นในครั้งนี้จะเป็นเท่าไหร่ วิธีการคิดค่าคาดหมายเนาะก็คือเราต้องคิดว่า ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเนาะ คูณกับ อ่า สิ่งที่เราจะได้ เงิน เงินสุทธิที่ได้ แล้วก็บวกกับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สอง คูณกับ เงิน สุทธิที่เสียเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นบวกอันนี้มันก็จะเป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือความน่าจะเป็นแล้วว่าเออความน่าจะเป็นที่เราจะจับได้แล้วผลคูณสลากมันเป็นเลขคู่เนี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าการที่มันจะได้ผลคูณเป็นเลขคู่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเลขคี่ถูกปะเพราะว่าเออเราแบบแค่หยิบได้จำนวนคู่ตัวนึงหรือจำนวนคู่สองตัวก็ได้แล้วถูกไหม อืมแต่ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยมันจะหยิบจำนวนคู่ไม่ได้เลยต้องหยิบได้แต่จำนวนคี่ถูกปะ อย่างนั้นเนี่ยในเมื่อเอ่อผลคูณเป็นคู่กับเป็นคี่เนี่ยรวมกันความน่าจะเป็นมันต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้ว เราก็จะมาหากรณีที่ผลคูณสลากเป็นเลขคี่ดีกว่า ไอ้กรณีนี้เนี่ยก็คือ ต้องหยิบได้คี่สองตัว ซึ่งไอ้สลากอะที่เป็นจำนวนคี่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าใช่ปะ ก็คือมีทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง ดังนั้นหยิบได้สลากเป็นเลขคี่สองตัวโอกาสก็จะเป็น อันนี้คือ พี อี สองเนาะจะเท่ากับ ห้าเนี่ยเลือกมาสอง ก็อีกแบบนึงก็คือเอ้ยไม่ใช่อีกแบบ sample space เนี่ยก็คือมีเก้าใบก็เลือกมาสองใบ ก็คือเป็นเก้าเลือกสองได้เลย คิดเลขเนาะก็จะเป็นห้าแฟกส่วนด้วยสามแฟกสองแฟก ส่วนด้วยเก้าแฟก หารด้วยเจ็ดแฟกสองแฟกเนาะ สองก็ตัดสองเนาะสามก็ตัดกับห้าแฟกเป็นห้าคูณสี่เจ็ดก็ตัดกับเก้าแฟกเป็นเก้าคูณแปด สุดท้ายแล้วเนี่ยสี่ก็ตัดกับแปดเนาะก็จะเป็นห้าส่วนสิบแปด อันนี้คือ P ของ อี สอง ถูกไหม และเนื่องจากเรารู้ว่า พี อี หนึ่ง บวก พี อี สอง อ่ะมันได้หนึ่งดังนั้น พี อี หนึ่ง ก็เท่ากับหนึ่งลบ พี อี สอง ก็จะเป็นหนึ่งลบห้าส่วนสิบแปดก็จะเป็นสิบสามส่วนสิบแปดนั่นเอง อ่าดังนั้นเรามาหาค่าคาดหมายได้เลยเนาะ ค่าคาดหมายก็จะกลายเป็น สิบสามส่วนสิบแปดนะก็คือ พี อี หนึ่ง คูณกับเงินสุทธิที่เราได้ก็คือเราจะได้เก้าสิบบาทเนาะถ้าเกิดว่าเรา ได้ผลเป็นเลขคู่ถูกไหม บวกกับอันนี้เป็นห้าส่วนสิบแปดเนาะแล้วก็คูณกับเงินที่จะเสียก็คือเสียไปลบเก้าสิบบาท โอเค สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่า เอ่อให้มันเป็นส่วนสิบแปดเหมือนกันเนาะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ดอ่ะแล้วก็ลบกับสี่ร้อยห้าสิบ สุดท้ายแล้วค่าคาดหมายก็จะเป็น อ่า ศูนย์ สอง เจ็ดร้อยยี่สิบส่วนสิบแปดเนาะ ก็เท่ากับว่าเป็นบวกสี่สิบบาท โอเคดังนั้นอันนี้ก็คือคำตอบเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ก็คือเป็นสี่สิบบาทเนาะก็คือเล่นก็ดีนะได้ก็มากกว่าเสีย เราก็เลยตอบว่าโดยเฉลี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะได้กำไรครั้งละสี่สิบบาทนั่นเองตรงกับช้อยที่สองเนาะ โอเค อ่ะ โดยสรุปแล้วข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของค่าคาดหมายซึ่งค่าคาดหมายเนี่ยมันคือการเอาความน่าจะเป็นเนี่ยมาคูณกับเงินที่ได้หรือเงินที่เสียทุกกรณีแล้วเอามาบวกกันเนาะ สำหรับอันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองกรณีก็คือกรณีที่ได้ได้ก็คือเราได้ผลคูณของสลากเป็นเลขคู่ ซึ่งเราก็จะได้เงินมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าเราต้องหักค่าเล่นไปเก้าสิบดังนั้นเงินสุทธิที่เราได้ก็จะเป็นเก้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ผลสลากเป็นเลขคี่เนี่ยก็คือเราได้ศูนย์บาทแต่ว่าเราเสียค่าเล่นไปแล้วลบเก้าสิบบาทก็เลยเสียเงินสุทธิเก้าสิบบาทนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยอ่ะเราก็ต้องมาดูว่าแล้วความน่าจะเป็นที่จะได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือได้ผลคูณเป็นเลขคี่เนาะเพราะว่ามันมีแค่เคสเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวคู่ก็คือเราเอาหนึ่งไปลบกับความน่าจะเป็นที่ได้ผลคูณเป็นเลขคี่เอา ซึ่งการหยิบได้สลากเป็นเลขคี่อ่ะเราก็ต้องหยิบได้แต่จำนวนคี่เท่านั้นถูกปะซึ่งหนึ่งถึงเก้าเนี่ยมันมีจำนวนคี่ห้าตัวเราก็เลือกมาสองตัวหารด้วยเก้าเลือกสองเนาะก็คือกรณีทั้งหมด ก็จะคิดเลขออกมาได้เป็นห้าส่วนสิบแปด อันนี้ก็คือ พี อี สอง ส่วน พี อี หนึ่ง เราจะคิดได้สิบสามส่วนสิบแปด เสร็จแล้วเราก็นำค่าไปแทนในการหาค่าคาดหมายเนาะก็จะได้คำตอบออกมาเป็นบวกสี่สิบซึ่งก็หมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการที่เราเล่นหนึ่งครั้งจะได้กำไรสี่สิบบาทนั่นเอง ตรงกับช้อยที่สองเนาะ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool